สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่น่าสนใจมากนะคะ เป็นเหมือนบททดสอบสำคัญของการเมืองไทยเลย เมื่อพรรคการเมืองที่เคยประกาศตัวว่าจะเป็นความหวัง เป็นมาตรฐานใหม่ทางการเมืองเนี่ย กลับต้องมาเจอกับคำถามท้าทายเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมจากคนกันเองซะอย่างนั้น ซึ่งเรื่องที่เราจะมาลงลึกกันวันนี้ ก็คือข้อโต้แย้งที่ค่อนข้างดุเดือดนะคะ ระหว่างคุณรักชนกศรีนอกจากพรรคประชาชน กับคุณปวิน ชัชวาลพงศ์พันธ์
ครับ นักวิชาการที่หลายคนรู้จักกันดี
ใช่ค่ะ โดยมีศูนย์กลางของเรื่องอยู่ที่การเสนอชื่อคุณพิศาล มาณวพัฒน์เป็นว่าที่รัฐมนตรีต่างประเทศของพรรค วันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจข้อกล่าวหา แล้วก็คำชี้แจงจากทั้งสองฝั่ง เพื่อให้เข้าใจแก่นของปัญหากันจริง ๆ ว่ามันคืออะไรกันแน่
ใช่ครับ คือถ้าเรามองผิวเผินเนี่ย มันอาจจะเหมือนการทะเลาะกันเรื่องตัวบุคคลธรรมดาธรรมดา แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปอีกนิดนึงนะฮะ มันสะท้อนถึงความตึงเครียดที่เป็นหัวใจของขบวนการการเมืองใหม่ ๆ เลย
ความตึงเครียดแบบไหนคะ
ก็คือการพยายามรักษาสมดุลระหว่างสิ่งที่เรียกว่าเอ่อความบริสุทธิ์ทางอุดมการณ์กับอีกด้านหนึ่ง ก็คือความจำเป็นในทางปฏิบัติ เพื่อที่จะขยายฐานเสียงให้ได้
อ๋อ อุดมการณ์ต้องเป๊ะ แต่ก็ต้องดึงคนเข้ามาให้ได้เยอะ ๆ ด้วย
ถูกต้องครับ
อืม
ซึ่งข้อโต้แย้งครั้งนี้เนี่ยถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับ มันแตกออกเป็น สาม ประเด็นหลักๆ เลย หนึ่ง คือประเด็นร้อนเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัว สอง คือประวัติการทำงานในอดีตที่มันไปเชื่อมโยงกับรัฐประหาร และ สาม ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุด คือคำถามใหญ่ที่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันสอดคล้องกับตัวตนของพรรคประชาชนจริงหรือเปล่า
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยที่เหมือนเป็นตัวจุดประกายเรื่องทั้งหมดขึ้นมา แล้วก็อาจจะเอ่อเข้าใจง่ายที่สุด
เรื่องชู้สาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ข้อกล่าวหาเรื่องความสัมพันธ์ชู้สาว ซึ่งทางคุณรักชนกก็ตอบประเด็นนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมานะ เธอโพสต์ข้อความทำนองว่า ถ้าครอบครัวเขาให้อภัยแล้วจะให้ดิฉันทำอะไรคะ
อืม
แล้วก็ยังเสริมด้วยว่าการมาขุดคุยเรื่องส่วนตัวแบบนี้ คนที่ถามเองก็น่าจะพิจารณาตัวเองด้วย
ครับ ก็คือมุมมองของคุณรักชนกก็ชัดเจนว่า นี่คือเรื่องในครอบครัว เขาเคลียร์กันแล้ว คนนอกไม่ควรจะ
ไม่ควรก้าวล่วง
ไม่ควรก้าวล่วงถูกต้องครับ ซึ่งก็เป็นวิธีมองที่เน้นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลนะ แต่ถ้าเราพลิกไปดูมุมของคุณปวินบ้าง โอ้โห คนละเรื่องเลย
ต่างกันยังไงคะ
เขาไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่เรื่องในมุ้งเลยครับ เขาใช้คำว่า integrity
Integrity ความซื่อสัตย์สุจริต
ใช่ครับ ความซื่อสัตย์ซึ่งเป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่แยกไม่ได้ออกจากตำแหน่งสาธารณะ โดยเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศที่เป็นเหมือนหน้าตาของประเทศ
อืม
ตรรกะของคุณปวินค่อนข้างจะตรงไปตรงมามาก คือถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถรักษาความซื่อสัตย์กับคนใกล้ตัวที่สุดอย่างครอบครัวได้ แล้วประชาชนจะมั่นใจได้ยังไงว่าจะซื่อสัตย์ต่อผลประโยชน์ของประเทศชาติ
เป็นการวางกรอบปัญหาที่ต่างกันคนละขั้วเลยนะคะ ฝั่งหนึ่งบอกว่าเรื่องส่วนตัว จบแล้ว อีกฝั่งบอกว่าไม่ใช่ นี่คือตัวชี้วัดคุณสมบัติสาธารณะ แต่มันอาจจะเป็นมาตรฐานที่สูงไปไหมคะสำหรับโลกการเมืองถ้าเราเอาเรื่องส่วนตัวของทุกคนมาส่องด้วยแว่นขยายแบบนี้
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนั่นคือประเด็นที่คุณปวินเขาขยายความต่อเลย เขามองว่านี่ไม่ใช่การตั้งมาตรฐานกับนักการเมืองทั่วไปนะ แต่เป็นการตั้งมาตรฐานกับพรรคที่ประกาศตัวเองว่าจะทำการเมืองแบบใหม่
อ๋อ คือคาดหวังสูงกว่าพรรคอื่น
ใช่ครับ เขาบอกว่าตรรกะที่ว่าเมียของให้อภัยแล้วจบเนี่ย มันเป็นตรรกะของนักการเมืองรุ่นเก่าที่ชอบใช้กัน และมันน่าแปลกใจที่ได้ยินตรรกะแบบนี้ จากพรรคที่ชูธงเรื่องมาตรฐานใหม่จริยธรรมใหม่
จริงด้วยค่ะ
เขาถึงกับตั้งคำถามกลับไปแรงๆเลยว่า ถ้าเรื่องแบบนี้มันเกิดกับนักการเมืองพรรคอื่นล่ะพรรคประชาชนเองไม่ใช่หรอที่จะเป็นคนแรก ๆ ที่ออกมาวิจารณ์ว่าขาดจริยธรรม
โอ้โห เจ็บเลยนะคะ ประเด็นเรื่องสองมาตรฐาน
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญมันเลยไม่ได้อยู่ที่ว่า นักการเมืองต้องเป็นผู้วิเศษไร้ที่ติ แต่อยู่ที่ว่าพรรคที่ให้สัญญาไว้กับประชาชนกำลังรักษาสัญญานั้นอยู่หรือเปล่า โดยเฉพาะเมื่อเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในที่ทำงาน ซึ่งมันอาจจะสะท้อนเรื่องการใช้อำนาจที่ไม่เหมาะสมได้ด้วย
เข้าใจเลยค่ะ ประเด็นจึงไม่ใช่แค่เรื่องชู้สาว แต่เป็นเรื่องความสม่ำเสมอของหลักการที่พรรคยึดถือ ซึ่งเรื่องหลักการนี่แหละค่ะ ที่มันเชื่อมโยงไปถึงข้อถกเถียงที่สองที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก
เรื่องอดีตทางการเมืองของคุณพิศาล
ใช่ค่ะ ที่เคยทำงานรับใช้รัฐบาลที่มาจากรัฐประหาร ซึ่งตรงนี้คุณรักชนกใช้คำอธิบายที่ทรงพลังมากว่า คนเราเปลี่ยนได้
ใช่ครับ แล้วเธอก็ใช้ตัวเองเป็นกรณีศึกษาเลย ซึ่งเป็นวิธีสื่อสารที่แบบเข้าถึงใจคนมาก
ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ เธอเล่าแบบเปิดอกเลยว่า ตัวเธอเองในอดีตไม่ใช่แค่คิดต่างนะ แต่เคยเป็นพวกคลั่งเจ้าแบบสุดโต่ง
อืม
ถึงขั้นมีความคิดอยากจะไปทำร้ายคนเห็นต่างด้วยซ้ำ
ครับ
แต่พอโตขึ้นได้รับข้อมูลใหม่ๆ เปิดใจมากขึ้น เธอก็ยังเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งประชาธิปไตยได้ เธอมองว่านี่คือหลักการสำคัญของพรรคที่ต้องการจะรวมคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพื่อสู้กับชนชั้นนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นก็ต้องเปิดรับทุกคนที่เปลี่ยนใจ
ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าจะเคยเป็นสีอะไรมาก่อนก็ตาม
เป็นยุทธศาสตร์การสร้างเต็นท์ขนาดใหญ่หรือ Big Tent ที่ชัดเจนมากเลยนะ เพื่อรวบรวมคนให้ได้มากที่สุด แต่คุณปวินก็ตั้งคำถามสวนกลับมาในประเด็นนี้ได้แหลมคมมากเช่นกัน
เขาว่ายังไงคะ
เขาชวนให้คิดต่อว่า ไอ้คำว่าการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ย มันมีหลายรูปแบบนะ มันเป็นการเติบโตทางความคิดจากการเรียนรู้จริง ๆ เหมือนที่คุณรักชนกเป็น หรือมันเป็นแค่การฉวยโอกาสเพื่อปรับตัวให้รอดในเกมการเมืองที่เปลี่ยนไป
อ๋อ
เขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยว่า กรณีคุณรักชนก คือการเปลี่ยนแปลงของเยาวชนคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมา แต่จะเอามาเทียบกับกรณีของคุณพิศาลได้จริง ๆ เหรอ ซึ่งเป็นข้าราชการระดับสูง มีตำแหน่งใหญ่โต มีอำนาจ และที่สำคัญคือเคยใช้ตำแหน่งหน้าที่นั้นทำงานรับใช้ระบอบอำนาจนิยมอย่างแข็งขันมาตลอด
หมายความว่าสถานะและบริบทของการเปลี่ยนมันต่างกันมาก
ต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ การเปลี่ยนของคนธรรมดากับคนที่มีอำนาจในโครงสร้างเดิม ความหมายมันไม่เท่ากัน
อืม
และจุดที่คมที่สุดที่คุณปวินท้าทายกลับไปก็คือ เขาไม่ได้บอกว่าคนเราเปลี่ยนไม่ได้นะ แต่เขาตั้งคำถามถึงความรับผิดชอบต่ออดีตหรือ accountability
ความรับผิดชอบต่ออดีต
ใช่ครับ เขาชี้ไปที่ข้อเท็จจริงเลยว่า คุณพิศาลเคยใช้ตำแหน่งเอกอัครราชทูตไปเขียนบทความลงใน Washington Post
สื่อใหญ่ระดับโลกเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วเนื้อหาในบทความนั้นบิดเบือนว่า ประเทศไทยไม่มีนักโทษการเมือง ในช่วงเวลาที่นักกิจกรรมเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของคุณรักชนกเองนั่นแหละ หลายคนกำลังติดคุกจากคดีการเมืองอยู่
โอ้โห
หรือเคยถอนคำพูดที่เคยให้ข้อมูลเท็จผู้นั้นแล้วหรือยัง
อืม
เพราะถ้ายังไม่มีการแสดงความรับผิดชอบที่เป็นรูปธรรมเลยเนี่ย มันก็ยากที่คนจะเชื่อว่าเป็นการเปลี่ยนใจจริง
ก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการก่อกระแสเพื่อฟอกขาวอดีตตัวเองมากกว่า
ๆ ถูกต้องเลยครับ
โห นี่คือการเรียกร้องที่มากกว่าแค่การเปลี่ยนจุดยืน แต่คือการแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำในอดีตด้วย แต่ในทางยุทธศาสตร์ล่ะคะ ถ้าพรรคอยากจะชนะจริง ๆ การตั้งเงื่อนไขให้คนที่จะย้ายข้างต้องมาขอโทษเป็นทางการเนี่ย มันอาจจะผลักไสคนสำคัญสำคัญที่อยากจะเปลี่ยนข้างออกไปหรือเปล่าคะ
นั่นแหละครับ คือภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลย ซึ่งมันก็นำเรามาสู่ประเด็นสุดท้ายที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้จริง
ก็คือเรื่องยุทธศาสตร์ของพรรค
ๆ ใช่ครับ ระหว่างความต้องการที่จะขยายฐานมวลชน กับความเสี่ยงที่จะถูกมองว่ากำลังลดมาตรฐานตัวเองลง หรือที่อีกฝ่ายเปรียบเปรยว่าเป็นการเปิดประตูให้หมาป่าเข้ามา
ทางคุณรักชนกได้ย้ำถึงอุดมการณ์ของพรรคที่ใช้สัญลักษณ์สามเหลี่ยม
ครับ
ก็คือการมัดรวมคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าคุณจะเคยเป็นใครคิดยังไง เพื่อสู้กับชนชั้นนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ผูกขาดอำนาจ
อืม
เพราะฉะนั้นการต้อนรับคนอย่างคุณพิศาลเข้ามาก็เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์นี้ เพื่อทำให้เป้าหมายรวมคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นจริงขึ้นมา
ซึ่งในทางยุทธศาสตร์ก็ก็ฟังดูสมเหตุสมผลนะครับ แต่คุณปวีณกลับมองว่ามันมีความย้อนแย้งที่อันตรายมากซ่อนอยู่ในตรรกะนี้
ย้อนแย้งยังไงคะ
เขาชี้ให้เห็นเลยว่าถ้าไปดูประวัติของคุณพิศาลดีๆนะ เขาไม่ใช่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แน่นอน แต่เขาคือมือไม้และเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อแท้ของชนชั้นนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่พรรคประกาศว่าจะต่อสู้ด้วยมาตลอด
อือหือ
เขาคือข้าราชการระดับสูงที่ทำงานค้ำจุนระบบที่กดขี่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มาเกือบทั้งชีวิต การนำคนแบบนี้มารับตำแหน่งรัฐมนตรี มันจึงไม่ใช่แค่การขยายฐานมวลชนในมุมมองของเขา
แล้วถ้าไม่ใช่การขยายฐานมวลชน เขาเปรียบเทียบว่าเป็นอะไรคะ
เขาใช้ภาพเปรียบเทียบที่รุนแรงและเห็นภาพมากครับ เขาบอกว่าการกระทำนี้มันไม่ต่างจากการเปิดประตูให้หมาป่าเข้ามาในฝูงแกะ
โห แรงมาก
มันคือการนำเอาคนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหา ซึ่งมันอันตรายอย่างยิ่ง แล้วเขาวิเคราะห์ต่อไปว่า ถ้าพรรคยอมรับคนที่มีประวัติแบบนี้ โดยให้เหตุผลแค่ว่าเขาเคยโหวตให้คุณพิธาในสภา
ซึ่งก็อาจจะเป็นการโหวตเพื่อเอาตัวรอดทางการเมืองของตัวเองในฐานะสวก็ได้
ใช่ครับ แบบนี้พรรคจะยังพูดเรื่องความชัดเจนทางอุดมการณ์ได้เต็มปากอีกเหรอ เพราะสิ่งที่ทำมันดูไม่ต่างอะไรกับการเมืองแบบสมประโยชน์ ที่พรรคเคยวิจารณ์พรรคการเมืองเก่าๆมาตลอด
เป็นการตั้งคำถามถึงแก่นของตัวตนพรรคเลยนะคะ เรื่องนี้มันทำให้ดิฉันนึกถึงภาวะที่เรียกว่า Dilemma of the Gatekeeper หรือภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของผู้เฝ้าประตูเลย
อธิบายหน่อยครับ
ทีละคุณเปิดประตูรับคนเข้ามามากไปโดยไม่คัดกรอง ก็เสี่ยงที่จะสูญเสียจุดยืนเดิม แต่ถ้าคุณคัดกรองเข้มไปตั้งกำแพงสูงไป ก็อาจจะไม่มีวันโตพอที่จะมีอำนาจไปสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ
ใช่เลยครับ คุณพูดถึงหัวใจของปัญหาได้ตรงจุดมาก และนั่นคือสิ่งที่สะท้อนออกมาในคำเปรียบเปรยสุดท้ายของคุณปวินที่คมมาก
ว่ายังไงคะ
เพราะบอกว่าการพยายามปกป้องคนที่มีตำหนิ ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวแบบนี้ มันเหมือนกับการนำขยะที่ซุกไว้ใต้พรม ออกมาแต่งหน้าทาปาก แล้วบอกว่านี่คือของใหม่
อืม
ซึ่งสุดท้ายแล้วประชาชนก็มองออก และผลลัพธ์ที่ร้ายแรงที่สุดคือ มันจะทำให้มาตรฐานของพรรคที่เคยตั้งไว้สูง ต้องถูกลดระดับลงมาจนไม่ต่างจากพรรคการเมืองเก่า
ที่เคยถูกวิจารณ์ว่าเน่าเฟะ
ๆ ใช่ครับ และนี่คือราคาที่อาจจะต้องจ่าย หากเลือกเดินในเส้นทางนี้
ฟังทั้งหมดแล้วนี่คือภาพสะท้อนของความท้าทายที่ใหญ่หลวงจริงๆนะคะ มันคือการหาจุดสมดุลที่ยากมาก ระหว่างการยึดมั่นในหลักการอย่างเคร่งครัด กับความจำเป็นในทางปฏิบัติ
ครับ
ถ้ามองจากทั้งสองมุม แต่ละฝ่ายต่างก็มีเหตุผลที่หนักแน่น ฝ่ายหนึ่งมองไปข้างหน้าเน้นการสร้างอนาคต
อีกฝ่ายหนึ่งกลับมองย้อนไปที่อดีต และเรียกร้องความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เคยเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
ถูกต้องครับ การโต้แย้งครั้งนี้มันเผยให้เราเห็นวิสัยทัศน์สองแบบที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เกี่ยวกับการสร้างการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง วิสัยทัศน์แบบแรก เชื่อในการให้อภัย การเปิดรับ สร้างเต็นท์ให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้
โดยยอมรับว่าอาจจะต้องมีคนที่ไม่ได้ขาวสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้ามาบ้าง
ครับ เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า ในขณะที่อีกวิสัยทัศน์หนึ่ง เชื่อในการรักษาแก่นของกระบวนการให้บริสุทธิ์ที่สุด เพราะเกรงว่าการประนีประนอมในหลักการสำคัญ แม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจเป็นเหมือนมะเร็งร้ายที่ค่อยๆ กัดกร่อนทำลายความน่าเชื่อถือของกระบวนการจากภายใน
เป็นทางสองแพงที่เลือกเดินได้ยากมากสำหรับขบวนการที่ยังใหม่อยู่จริงๆค่ะ
ดังนั้น คำถามสำคัญที่การถกเถียงนี้ทิ้งไว้ให้เราและขบวนการการเมืองใหม่ๆได้ขบคิด อาจไม่ได้มีแค่ว่า พวกเขาต่อสู้กับใคร ซึ่งเป็นคำถามที่ตอบง่ายนะ แต่อาจเป็นคำถามที่สำคัญและซับซ้อนกว่านั้นคือ พวกเขาพร้อมจะยอมเป็นพวกเดียวกับใคร เพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมายปลายทาง
และ
และราคาที่ต้องจ่ายเพื่อแลกกับความสามัคคีในแนวร่วมที่กว้างขึ้นนั้น คืออะไรกันแน่ มันคือการสูญเสียหลักการ หรือคือการเติบโตอย่างชาญฉลาด ซึ่งนั่นเป็นคำถามที่ยังไม่มีใครให้คำตอบสุดท้ายได้ครับ